นะครับ พามาดู sakura บานนะครับ ต้นเดือนสี่
วันนี้นะครับ ชาวญี่ปุ่นทุกเพศทุกวัยนะครับ มาร่วมทำกิจกรรมร่วมกัน ในวัน sakura บานหรือมานั่งพิกนิกเองครับบ้านเราเรียกง่ายๆ ผมมีเรื่องเล่า จากคนโบราณ นะครับ ก็ พอรู้บ้างครับ อยู่มาก็หลายปี ว่า ทำไม sakura จึงมีความสำคัญสำหรับ คนญี่ปุ่น sakura นั้น มีหลายพันธุ์นะครับ หลายสี ที่ญี่ปุ่นชื่นชอบหรือชื่นชม ส่วนมากนะ เพราะ sakura นั้น มีสีอ่อน สีขาว สีชมพู และบรรยากาศ ในช่วงปลายเดือนมีนาคม ต้นเดือนเมษายน เป็นบรรยากาศ ที่อุ่นนะครับ อากาศกำลังอุ่น sakura กำลังบาน ซึ่งดอก sakura นั้นนะ จะบานไม่ถึงสองอาทิตย์ นะครับ แค่ หนึ่งอาทิตย์ก็จะร่วงแล้ว บรรยากาศมันน่าเที่ยวมากนะครับ ในคลองก็สวย มีปลา มีนกเป็ดน้ำ สมบูรณ์มากครับ อากาศก็ดี ต้นไม้ก็เยอะ สุดจริงครับ สุดยอด เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมซากุระกันยาวๆกันเลยนะครับ ให้ฉ่ำปอดไปเลย เดี๋ยวผมจะหยุดคำบรรยายไปก่อนนะครับ ให้เพื่อนรับชมกันเต็มที่เลยครับ
ครับ ดูกันยาวๆกันเลยนะครับงานนี้ เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดูกัน ให้ฉ่ำปอดไปเลย ไปดูสองข้างฝั่งคลองของถนนนะ มา
小さい頃はほら、子供にもってなったけど、もういくつにもらっても、まあ、
<laughs>
ท้ายคลิปนะครับ มีภาพนิ่ง ถ่ายมาไว้ให้นะครับ เพื่อนๆได้ได้รับชมกันนะสามารถก๊อปไปใช้ได้นะครับ ภาพตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถ ก๊อป เอาไปใช้ได้เลยครับ สวยครับช่วงนี้ ภาพสวยมาก น่าจุดนี้
สบายใจนะครับ อากาศดีอย่างเงี้ย ทำงานเหนื่อยๆมาแล้วก็มาพักผ่อนบ้าง วันนี้มาคนเดียวนะครับ แฟนทำงาน ตรงนี้ภาพนิ่งก็สวยนะครับ สวยมาก น้ำใส ปลาเต็มเลย เก็บเอาไปใช้ได้เลยครับ ภาพนี้ จุดนี้ งาม อืม
สิ่งที่ ชาวญี่ปุ่น ตั้งสัญลักษณ์ ของ sakura นั้น เขาเขาเรียกว่าอะไร อนิจจัง หรือวงจรชีวิต เพราะว่า ไม่ว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ ไม่ว่าจะสวยจะหล่อจะรวยจะจน ก็ร่วงโรยเหมือนดอก sakura นั่นเองนะครับ ชาวญี่ปุ่นเขาถึง ตั้งสัญลักษณ์เป็นอนิจจัง และทุกอย่างก็อยู่รวมกันอย่างเช่นเห็นไหม นกเป็ดน้ำปลาก็อยู่ด้วยกัน ทุกอย่าง เดินตามทางมีเห็นเดินเต็มไปหมดในเมืองนะครับ วันนี้ว่างมีเวลานิดหนึ่งนะครับเลยพามาดู พาทุกคนมาดู sakura ซึ่งกำลังบานต้นเดือนสี่นะครับ ประมาณสักกลางเดือนก็คงจะร่วงหมดนะครับตอนนี้ก็ กำลังร่วง กำลังสวยนะครับ คนญี่ปุ่นส่วนมากเขาก็กำลังจะ เอ่อเข้า สู่โกลเด้นวีคเป็นช่วงที่พักผ่อน เคยตั้งแคมป์ปิกนิกกัน อ่า เป็นครอบครัวนะครับ ซึ่งเห็นทั่วๆไปนะครับบนท้องถนนหรือที่ สาธารณะ
ช่วงหนึ่งเมษายนนะครับ เมษายนเนี่ย นักศึกษาจะบรรจุใหม่ เป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงของชาวญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าจะเรื่องการงานการเปลี่ยนแปลงงานตำแหน่ง หรือเกี่ยวกับนักศึกษาหลายๆอย่าง ผมอาจจะพาเพื่อนๆนะครับมาดู ในบางส่วนบางจุดที่ที่พอดูได้นะ ยังไม่สวยพอ ยังไม่สวยมาก ยังยังไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ ซึ่ง
ที่มันสวยมากๆมันอยู่ไกลนะครับ ผมอาจไม่มีเวลาที่จะ ไปถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน เอาพอประมาณนี้ก็คงพอได้นะครับ เพราะเวลาผมน้อยนะครับ แม้จะทำคลิปยังไม่มีเวลาเลย ก็ ฝาก กดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มีเวลามากๆเดี๋ยวผมจะ ไปถ่าย จุดท่องเที่ยวหรือจุดที่สวยๆงามๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับผม ใช่พูดถึงบ้านเรานะ ถ้า มีปลามีนกขนาดนี้คงไม่เหลือแล้วมั้งนะครับ <laughs> คงอดใจไม่ไหวอะนะ <laughs> ว่ากันไป อาทิตย์หน้านะครับ เป็นช่วงที่ sakura จะร่วงแบบเต็มที่ จะ จะเป็นพายุ sakura เลย หรือที่เรียกที่เรียกว่า sakura ฟูบุกิ พายุหิมะกลีบดอก sakura นะครับ ถ้ามีเวลาผมก็จะไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกัน ผมเจอคู่นี้เป็นคน จีนนะครับ จีนหรือไต้หวันก็ไม่รู้ ครอบครัวน่ารักดี อยู่ข้างล่างด้วยข้างบนด้วย มาเป็นกลุ่มครับ มันเป็นกลุ่มใหญ่น่าจะเป็นไต้หวันมากกว่านะครับ ก็ไม่ได้ทัก นะฮะ ก็เกรงใจ เห็นไหมนะครับ เขามาปิกนิก เขามานั่งพักผ่อน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นภายในครอบครัว หรือเป็น การรวมตัว เป็นช่วงวันหยุด เพราะว่าช่วงนี้จะเป็น ช่วงงานน้อย เป็นจุด ผัน ของแต่ละบริษัท หรือการเปลี่ยนแปลงของแต่ละบริษัท นะครับ ก็จะมีเวลามากขึ้นมานั่งพักผ่อน ซึ่งปีนี้ผมยังไม่ได้ไปไหนเลย แฟนทำงานผมหยุดคือหยุดไม่ตรงกัน ถ้าว่าจะไปหาลูกหาหลานก็ยังไม่มีเวลาเลย เราก็ว่าจะไปนั่ง ย่างบาร์บีคิวกันที่บ้านแล้วก็ดูที่ sakura ไปเล่นที่คลองที่บ้าน สวยเหมือนกันครับสวยกว่านี้ แต่ยังไม่มีเวลาไปเลย ยังยังไม่ได้หยุดคือหยุดไม่ตรงกันเองเห็นไหมครับ ชาวญี่ปุ่นเขา การมาพักผ่อนชิลๆมานั่ง อบอุ่น มีความสุขดีครับแบบนี้ นะฮะ
Smile.
อันนี้ดอกกวางตุ้งนะครับ สีสวยเหลืองอร่ามเชียว สวยครับสวย กินได้ครับกินได้ เป็นภาพนิ่งนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ไม่ห่วงอนุญาต ท้ายคลิปนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปใหม่ครับผม โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ